พี่เต้ครับผมเนี่ยนะครับกลัวโลกสมัยนี้จังเลยนะครับ
ครับนะ ทำไมนะ
โลกแห่ง digital disruption นะครับผม
Disrupt นี่มันเป็นรูปผสมของคำสองคำ
ครับ
disturb กับ interrupt ใช่ไหมครับนะ
ดิจิทัลเนี่ยนะครับก็คือโลกสมัยใหม่ที่เป็นเรื่องของตัวเลขกับอินเทอร์เน็ตกับเทคโนโลยีใช่ไหมแต่ disruption มาจากคำว่า disturb คือมันจะมารบกวนก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นมันจะมา
ครับ
interrupt ขัดจังหวะ
โอ้โอ
แล้วขัดจังหวะแบบชนิดที่แบบมันดีดเราออกไปจากระบบได้เลยนะฮะมนุษย์ก็ต้องอยู่คู่กับอุปกรณ์มันนี้ไม่ใช่เอาพวกนี้มาแทนพวกเรา
มันทำได้แต่พี่ๆพวกนี้เขาไม่นัด strike หยุดงานเขาไม่มีว่าต้องไปแวะวันเกิดลูกหรือว่าวันนี้ต้องมารีบไปตีกอล์ฟเหมือนใครหลายๆคนแถวนี้อะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะทำงานได้ตามปกติอะไรเงี้ยเราก็เลยเสี่ยงไงนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ยุคนี้มาหมดอะนะไม่ว่าจะเป็น AR AI IoT AV แล้วก็
AV น่าจะเป็นอีกอย่างนะฮะ
โอเคขอโทษ
ผมนะฮะ
เนี่ยก็เพราะอย่างเงี้ยเราสองคนชอบพลาดชอบอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่า human error เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะทำสิ่งจำลองขึ้นมาให้มันจำลองมนุษย์ไง
อ๋อจำลองใช่ไหมโอ้ดังนั้นตรงกับชื่อของหนังของเราเลยครับเพราะวันนี้เราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Replicas
Replicas คำว่า replicas เนี่ยครับจะหมายถึงสิ่งที่เรียกว่าไม่ใช่ original คือต้นฉบับแต่มีการทำขึ้นมาแล้วอาจจะเหมือนจริงมากน้อยแค่ไหนอันนี้แล้วแต่ระดับความเก่ง
นะครับบางครั้งเนี่ย replica ก็ถือว่าเป็นของปลอมนะเป็น
ได้
fake เนี่ยนะครับหรือจะเป็น knock-off ก็ได้ใช่ไหมนะครับแล้ววันนี้นะครับเขาจะเอาอะไรมาเป็น replica ครับ
จะจำลองลูกเมียครับ
ฮะ
แล้วถ้าเกิดโคลนลูกเมียออกมาแล้วมันมีความผิดพลาดเนี่ยพร้อมที่จะยกเลิกปฏิบัติการหรือทำลายล้างภารกิจนี้ไหมคำตอบมีอยู่ว่า
And if we make a mistake, I need to know if you're prepared to terminate.
We just won't make a mistake.
And if we make a mistake, I need to know if you're prepared to terminate. We just won't make a mistake. เทคนิคในการเรียนภาษาอังกฤษอย่างนึงครับคือถ้าเราโฟกัสแต่แค่ศัพท์เฉพาะก็คือ mistake ก็คือพลาดเนี่ยเราไม่ได้ดูพวก surrounding word คือคำที่มันล้อมรอบเนี่ยนะครับเราจะใช้เป็นประโยคหรือในบริบทไม่เป็น
ยังไงครับนะ
อย่างเช่นในเคสนี้ครับต้องเป็น make a mistake นั่นเองใช่ไหมฮะจะมา
จำเป็น
I mistake I mistake เนี่ยบางคนไม่พูดไม่ได้มันต้องมาคู่กับ
ครับ
make a mistake นั่นเองใช่ไหมครับ If we make a mistake และถ้าเราทำการผิดพลาดหรือว่าถ้าเราพลาดอ่ะ I need to know ผมต้องการจะรู้ว่า if you are prepared to terminate
โอ้ย
ผมก็อยากจะรู้เลยนะครับว่าคุณเนี่ยพร้อมที่จะเอาเด็กออกไหม
ไม่ใช่ครับนะไม่ใช่ terminate หรือ abortion หรือ abort อะไรเงี้ยไม่ใช่ครับ terminate ก็คือพูดง่ายๆคือยกเลิกโครงการหรือถึงขั้นว่าถ้าลูกเมียออกมาแล้วมันไม่เหมือนเดิมหรือมีอันตรายเนี่ยต้องฆ่าพวกเขานะพร้อมหรือเปล่าถ้ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ สุดท้ายนะครับ we just won't make a mistake เราก็แค่แบบอย่าพลาดสิน้อง
เออ ก็แค่นั้นเองนะครับ We just won't make a mistake คือยืนหยัดนอนหยัดยืนยันเลยนะครับว่ายังไงเสียเนี่ยก็จะไม่ทำความผิดพลาดยังไงก็ต้องเอาลูกเมียกลับมาให้ได้
นะครับ ดังนั้นนะครับ ใครอยากจะติดตามภาพยนตร์เรื่อง Replica ก็ไปติดตามในช่อง MONO29 นะครับ ส่วนภาษาอังกฤษที่ได้มาจากหนังแบบนี้ วันละนิดวันละหน่อยสะสมไปเรื่อยๆ ผ่านไปหลายปีก็เก่งได้เลยทีเดียวเนี่ยนะครับ กับรายการของพวกเรา รายการ Movie Language ซีเด็ดภาษาหนังผมงอนแล้วฮะ AR ก็จะพึ่งแต่เทคโนโลยีเทคโนโลยี
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนัง ทำไมอีกอะ
overlook ก็คือมองข้ามคน underestimate ก็คือประเมินค่าคนต่ำไปเนี่ยนะครับ ผมไม่เอาแล้ว ผมไม่อยู่แล้ว บริษัทไหนเอาแต่หุ่นยนต์นะครับ ผมไปแล้ว
นะอ้าว ไปซะละ ทีมงานครับ ช่วยโคลนนะคริสให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ขอสักตัวที่ โอ้โห น่ารักเชียว
อย่าลืมติดตามช่อง MONO29 MONO 69
29 ครับ 29 29ช่อง29ช่อง 29 29เดี๋ยวเหยียบสักทีเนี่ย29
MONO 69
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com